สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกาเรามาดูไม้กัน เอ่อไม่ได้ ทำคลิปนาน นะครับ อันนี้ก็นี่ครับใบใหม่ เนี่ย โดนตั๊กแตนกินไปใบกำลังใหญ่ อันนี้เป็นการูด้านะครับ ก้านแดงๆเลย ไปหาไม้สี เนี่ยครับอันนี้เอาไปเข้าได้เลย นะครับ นี่ต้นนี้ เจ็ดพันเก้านะครับ อ่าอันนี้มาดูไม้มิ้น ทรงสวยนะครับ ขอบใบดำนะก้าน ก้านไม่ดำแต่ขอบใบจะออกม่วงๆดำๆ ตัวนี้ หกร้อย นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ เหมือนกัน รับคู่เอาไปพันหนึ่ง นะครับ แยกเดี่ยวต้นละหกร้อยรับคู่เอาไปพันหนึ่งนะครับ ดูอันนี้ สวยมาก มีอีกต้นหนึ่ง โตยากมากเลี้ยงยากมาก เนี่ยยังไม่โตสักทีนะครับ อ่าอันนี้เป็นไม้ดำ นี่ อันนี้ให้ ไม้ดำตัวนี้ราคามาค่อนข้างแรงอยู่นะ อันนี้ไปสามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นไม้ด่าง นะครับกำลังกัดด่างมา นี่อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลย ต้นนี้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ นี่ผมชอบต้นนี้ สีดีมาก สีดีมาก นะครับเนี่ย สีมาดีมาก จัดมาก แต่ก้านจะยาวหน่อยนะครับ สี นี่ดูใบนี้ อันนี้ใบใหม่ อันนี้ใบล่าสุด ก่อนใบใหม่ ต้นนี้ได้อยู่ที่พันห้านะครับ อ่ะอันนี้ต้นหนึ่ง นี่อันนี้หลอดใหม่มาแล้ว นี่ อันนี้ด่าง แบบนี้ ชมพูม่วงนะฮะก้านม่วงม่วง นี่ อันนี้คือสี ต้นนี้ได้เก้าร้อย ต้นนี้ นี่ฟอร์ม จะได้ฟอร์มแล้ว ไม้ดำ ต้นนี้ได้ หกร้อยห้าสิบ ครับอันนี้ก็ไม้ดำอีกต้นหนึ่งอันนี้ใหญ่แล้ว ต้นนี้ต้นนี้ได้ห้าร้อย ครับ อ่าต้นนี้ ทรงใบ เดี๋ยวต้องมาลุ้นทรงใบนะครับไม่รู้จะเป็นทรงใบไหน เป็นไม้เมล็ด ใบเลี้ยงเขาชมพูนะครับ ต้นนี้ได้หกร้อย อ่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้อนาคต ไกล แน่นอน นะครับนี่ ลูกผสมทับทิม ต้นนี้ได้ ได้คือราคานี้ขอไม่ต่อนะครับ ต้นนี้ได้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะตอนนี้ขายกันเองให้ นี่ ไปลุ้นกันว่าเข้าชมพูไหม แต่ผมอ่ะสี่ใบแล้วยังไม่เห็นชมพูเข้า นะครับ ต้นนี้เอาไปสามร้อย อ่ะมาฝั่งนี้ อ่านี่ นี่ครับเห็นไหม ออกม่วงแดงแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นไม้หน่อ ครับ เป็นไม้หน่อ มีรากเห็นรากไหมครับ ตอนนี้ได้ไปที่ อืม ขอที่พันพันสอง อ่ะพันถ้วนแล้วกันครับ อ่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เอาไปต้นละสี่ร้อยอันนี้สี่ร้อย นะครับ ต้นนี้ก็สี่ร้อย นะครับสี่ร้อย ค่าส่งหนึ่งร้อยเหมาเหมานะครับ ค่าส่งไปรษณีย์หนึ่งร้อยเหมาเหมานะครับ อ่ะ ต้นนี้ก็ไม้ดำ ต้นนี้ได้ไปที่ อ่าให้ที่ สามร้อย ต้นนี้เดี๋ยวต้องรอส่ง ต้นนี้โอ้โห ต้นนี้ได้ที่ สามร้อยเหมือนกัน อ่ะเงินหนาสีทอง เงินหนาสีทองอันนี้ใบใหม่นะครับ อันนี้เอาเอาไปเปลี่ยนกระถาง ครับนี่ เงินหนาสีทอง เงินหนาสีทองต้นนี้ผมขอ พันร้อย นะครับพันร้อย อ่ะ นี่ นี่นี่ สีมาแบบนี้แล้ว ทรงสวยนะครับดู ดูก้านแบบ ก้านสั้นม่วง ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวแค่มาลุ้นทรงใบกันว่าจะเป็นแบบไหน ตัวนี้ได้พันพันเจ็ด ครับ อ่ะ นี่อันนี้ อันนี้สี อันนี้ใบใหม่ นะครับ ตัวนี้ได้ อืม เก้าร้อยเก้าสิบห้ามต่อนะเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบห้ามต่อ แต่มีค่าส่งนะครับค่าส่งหนึ่งร้อย อ่ะต้นนี้ หนอนแทะ นี่ ต้นนี้เชื้อดี อันนี้ใบใหม่ นี่ ก้านแบบนี้อ่ะให้ดูทรงก้าน นี่ แบบนี้ ใครรับได้ ใครรับได้ ต้นนี้ ต้นนี้ให้ที่ สามพันเก้า นะครับ นี่ เป็นไม้เมล็ดนะไม่ใช่ไม้หน่อ อันนี้ทำใจ อันนี้ก็ต้นเล็ก นะ อันนี้ยังอยู่ ไม่ได้อยู่ดูดูครับ เป็นเชื้อรา อ่ะมาทางนี้ ต้นนี้ ราคาน้องไม่โดนแน่เลย อ่ะต้นนี้ต้นนี้ได้พันร้อย นะครับ ต้นนี้สีไม้ไหมครับนี่ แบบนี้ ต้นนี้เชื้อดีครับ เป็นไม้หน่อ ดูราก ต้นนี้ได้อยู่ที่เก้าร้อย นี่อันนี้ต้นหนึ่งเชื้อดี อันนี้ก็ได้เก้าร้อย อ่ะต้นนี้ ต้นนี้เท เทให้ใครรับ ด่างสนิม นะครับ ก้านแดงมาก ด่างสนิมแบบนี้ เทให้ เก้าร้อยบาท นี่ต้นนี้ แต่มีตำหนินะครับ อันนี้ นี่ หน้าหนาว ช่วงนี้งานกฐินเยอะ ไม่ค่อยได้มาดูไม้ ตอนนี้ได้อยู่ที่ ปกติเขาต้องเปิดกัน สองพัน นะ สองพัน อัพด้วย ตอนนี้ได้ ได้อยู่ที่ พันเจ็ดร้อย นะครับ พันเจ็ดร้อย นี่ อันนี้สีเข้าแล้ว แต่มีตำหนิตรงนี้ สีเข้า อ๋อ นี่ ใครรับได้ไปเจ็ดร้อยครับ ให้เท่านี้แหละ อันนี้ไม้ดำ ไม้ดำก้านสั้นนะ ดู ก้านสั้น ก้านสั้น ดูทรงใบ นะครับ ไม้ดำก้านสั้น มัน มัน มันไม่ได้ดำเมี่ยมนะครับ เป็นขี้ม้า เป็นเขียวเข้มครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ เขาขายกันอยู่ พันห้า พันหก เอาไป เก้าร้อย นี่ อันนี้ไม้ดำ ดำด่าง แบบนี้ ทรงนี้ <coughs> ตอนนี้ได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ อันนี้ ใบดำหนาแข็งเลย แข็งโป๊กเลย อันนี้ใบใหม่ การยก ตัวนี้ได้พัน กับอีกหนึ่งร้อยบาท พันร้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ สามพันเก้า อ่ะ ตัวนี้ดูใบนี้ ดูทรงใบ ทรงใบเริ่มเปลี่ยน นะครับ ทรงใบเริ่มเปลี่ยนนะ จากใบทรงนี้แหลมๆแบบนี้ เริ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไม่รู้จะกว้างได้อีกหรือเปล่า นี่ครับ ตอนนี้ได้พันเจ็ดนะครับพันเจ็ด ต้นนี้ลูกผสมทับทิมก้านแดง ด่างด่าง มัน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 กลืนใบนะครับ นี่ ต้นนี้กระถางใหญ่มาก อ่ะ กระถางขาวแบบนี้ ไปทั้งแบบนี้เลยถ้าใครรับ ต้นนี้ได้อยู่ที่เก้าร้อย ราคาไม้ผมมีแต่เก้าร้อยนะ <laughs> ไม่ถึงพัน ต้นนี้ให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่ะมาดูต้นนี้ เหลืองพีช ใครตามหาไม้เหลือง อันนี้เป็นเหลืองพีช นี่ครับ มาให้ดูอันนี้คือใบล่าสุด เหลืองพีช เอาไปเลี้ยงฟอร์มกันเอานะครับ ต้นนี้ได้อยู่ที่อ่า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  พันเจ็ด ไม่รู้ชอบอะไรพันเจ็ดก็ไม่รู้ ดูไม้อันเนี้ยดูใบใหม่ ด่างสวยนะครับสีเข้า อันเนี้ย นี่ ต้นนี้ใครรับได้นะ กระถางใหญ่นะ ต้นนี้ใครรับได้ขอเลยแล้วกัน ขออยู่ที่ สองพันเก้า อ่ะไม้ไซส์ใหญ่ นี่ นี่ไม้สีเข้าแล้วนะครับ ดู นี่คุ้มครับ เอาไปคุ้ม แค่ฝั่งนี้ก็คุ้มแล้ว เอาไปเพาะเมล็ด ขาย ขายเมล็ดละร้อยก็คุ้มแล้วครับเนี่ย กับราคาที่ผมจะบอกไป นะครับ นี่ นี่ นี่ไม้ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลย นะครับ กับราคา สามพันห้าร้อย นะครับราคา สามพันห้าร้อย นะ อันนี้ใบใหม่ โชคเก้าชั้นออกใบใหม่ปุ๊บราคาขึ้นทันทีนะครับ แจ้งไว้ก่อน นี่อันนี้เดี๋ยวผมต้องยกยอด ดู คงต้องยกยอดจริงๆครับ ถ้างั้นเราจะไม่เห็นสีเขาจริงๆวันนี้เป็นไม้ชมพูเลยนะ ต้องยกยอดต้นนี้ นี่เงินหนา เงินหนาไซส์ใหญ่ หนาจริง อันนี้ไม้ไซส์ตั้งแม่นะ ใครอยากได้ ใครอยากได้ ต้นนี้ขอ พันห้ารวมส่ง เนี่ย ต้นนี้ แดงแบบนี้ นะครับ มีฝัก นี่ เอาฝักไปก็แค่คุ้มแล้วครับ แค่ฝักก็คุ้มแล้ว อันนี้ก็ติดแล้ว นี่ สองฝักนี้ติดหรือเปล่าไม่รู้ ฝักนี้ก็ติด นี่ คุ้ม คุ้ม แค่ขายฝักก็คุ้มแล้วครับ นี่ ไซส์ใหญ่ กระถางสิบเจ็ดมั้ง น่าจะสิบเจ็ด นี่ครับ แบบนี้เขาก็ขายกัน สามสี่พันอยู่นะ ผมไม่ขายหรอก เอาไป สองพันเก้า ขายเลย ใครจะรับนะครับ ไม้ดำด้วยนะ ไม้ดำด้วยนะ อ่ะ นะฝั่งนี้ นี่ ไม้ทรงแปลกครับ ดูใบ ก้านยาว แบบนี้ อ่ะ ยาวเพราะพันชัวร์ๆอันนี้ ไม่ใช่เพราะยืด เพราะตอนนี้แดด นี่ เอาไปเลี้ยงโชว์สวยๆ สีดี สองพันห้า อ่ะ นี่ <laughs> นี่ครับ เอาไปครับ เก้าร้อย อ่ะ เก้าร้อย อันนี้รอ รอล่างไม่ออกสักที จะตัด นี่ อ่ะ ไม้ดำ ไม้ดำแต่ใบ ใบยาว ใบดาบนะ ใบทรงดาบนะ เขาขายกัน โอ้ ไซส์นี้เอาจริงๆนะ เขาขายกันเป็นพันห้าพันหกจริงๆนะครับ เอาผมเอาไป เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ มังกร มังกรตอนนี้ไปห้าร้อย นี่ อันนี้ก็อยู่ต้นหนึ่ง ทรงสวย ไป ให้ราคาเดียวกันครับ เก้าร้อยเก้าสิบ ต้นนี้ไม่ไปจริงๆ นี่ เอาไป พันถ้วน อ่ะ ต้นนี้ เจ็ดร้อย ต้นนี้ อ่ะ นี่ก็เจ็ดร้อย อ่ะ ดูต้นนี้ ให้ดูเฉยๆนะครับ ตัดยังไม่ได้นะ ต้นลูกเขาขายไปแล้ว รากยังไม่ออกเลย เดี๋ยวต้องล่อรากก่อน นี่คือหน่อ เป็นหน่อนะครับ อ่ะ ต้นนี้ นี่ ใครบอกว่าไม้ไม่สวย นี่ นี่ ตอนนั้นขายเท่าไหร่นะ ขายเก้าร้อยไม่ออก ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เอาไปพันเจ็ดครับ นี่ เก้าร้อยไม่ออก เอาไปพันเจ็ด สีออก อืม เนี่ย เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวนานไป ยาวไป ตัดยาก นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ไป ห้าร้อย อ่ะ ดูอันนี้ พันห้า โอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ อ่า ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ ใบจะบิดบิด นะครับ วันนี้เอาไป เก้าร้อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ